สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gorilla TV ด้วยนะครับผมวันนี้นะครับผมเราก็จะมาพิสูจน์กันนะครับผมว่ามีดฉลองครบรอบ 5 ปีนะครับผมมันยังบั๊กอยู่หรือเปล่าครับผมพี่ว่าไม่น่าจะบั๊กแล้วนะครับผมแล้วก็วันนี้จะสอนรับไอวอลด้วยนะครับผมแล้วก็ ไอเทมถาวรต่างๆนะครับผมก่อนอื่นนะครับผมขอบอกไว้เลยว่าสำหรับคนที่อยากได้มีดนะครับผมก็ต้องไปเล่นโหมดใหม่นั่นเองซึ่งโหมดใหม่ตัวนี้นะครับผมจะอยู่ที่ตรงนี้เลยนี่ที่เป็นรูปทางด้านของเหมือนแรมเพจนะครับผมก็คือดินนิคมโลกร้างนั่นแหละดินแดนโลกร้างอะไรเนี่ยแหละโอเคแต่ก่อนจะไปนะมี ice wall ใหม่นะครับผมเรามาละลายเพชรกันสักหน่อยดีกว่านะครับผมได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เอานะครับผมเพราะว่ามี ice wall ก็เหมือนกันทุกอันน่ะแต่แค่มันสวยเฮ้ยมีท่าทางเปิดตัวด้วยโคตรเท่ ไปงั้นเริ่มเลยดีกว่านะครับผม ไปเลยนะครับผมนี่เลย9เพชรนะครับผมเกลืออยู่แล้วยังไงมันต้องเหมาตู้อยู่แล้วนะครับผมก็ไม่ต้องใส่ใจมันนะครับสำหรับคนที่อยากได้นะแต่พี่ก็ไม่เห็นมีใครใช้นะ คือก็ไม่ค่อยมีคนใช้นะคือเขาจะมาสุ่มทำไมใช่ไหม เพราะว่าเพชรสีม่วงเขาก็แจกนะครับผมแจกทางด้านของไอวอลตั้ง2สีนะครับไอวอลตัวใหม่แล้วก็ เป็นไอวอลสีฟ้านะครับผมอ่ะพี่ขอใช้ตัวช่วยจากนี้อีก70เพชรนะครับผมแป๊บหนึ่งนะตุ้มต่อไปเลยพี่ว่ามันลงปืนมา โอเคนั่นไงกูว่าแล้วมันหลอกโอเคและสำหรับคนที่อยากได้เพชรแบบฟรีๆนะครับผมหาเงินเติมเกมแบบฟรีๆนะพี่ขอแนะนำแอปนี้เลยครับได้จริงๆนะครับผมลองดูสักนิดนึงนะครับผมใครสนใจกดลิงก์ใต้คอมเมนต์เลยนะครับผม
สวัสดีครับผมสำหรับคนที่หาเงินเติมเกมแบบฟรีๆด้วยบัตร True Money แบบฟรีๆครับขอแนะนำ Happy Dummy นะครับผมแอปนี้ครับแจกบัตร True Money แบบฟรีๆดูที่ coin เป็นหลักนะครับสมมุติเรามี coin เยอะใช่ไหมเราทำไงต่อกดไปที่ข้างล่างครับแลกบัตร True Money นะครับผมมาเดี๋ยวไปดูกันนะครับผมว่าจะได้ยังไงสำหรับคนที่สนใจลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ด้านล่างเลยนะครับผมรายละเอียดอยู่หน้าช่องนะไปดูนะโอเคประมาณนี้เลยนะครับผมก็ให้กดไปที่สีม่วงนะครับผมทำการแลกไว้เรียบร้อยใช่ไหมแล้วก็กดที่บันทึกคัดลอกเลขบัตรทรูมานะครับผมตรงนี้เลยนะครับผมที่เราแลกมาแบบฟรีๆเพราะเก็บ coin ใช่ไหมทีนี้ก็นำมาใส่ตรงนี้นะครับผมนี่นำมาใส่ตรงในเว็บของการีน่านะครับผม ทีนี้เรากดเลยปุ้ม แป๊บเดียวเพชรเด้งเลยนะครับผมเป็น 1,300 เลยนะครับผมโอ้โหไม่ธรรมดาเลยนะครับผมสำหรับคนที่สนใจนะครับผม หาบัตร True Money แบบฟรีๆลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ด้านล่างเลยสำหรับคนที่ใส่โค้ดพี่นะครับรับไปเลย 1,000 coin นะครับผมเก็บไว้แลกบัตร True Money เนาะโอเคอย่าลืมไปโหลดกัน
ก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับคนที่สนใจนะครับผมกดลิงก์พี่ได้ไปเลยฟรีๆ 1,000 coin นะเอาไปแลกรับบัตร True Money นะครับหรือเติมเงินเข้าโทรศัพท์มือถือเติมเกมได้เลยเติมช่วงนี้ได้ชุดจัสตินบีเบอร์ด้วยนะครับผมโคตรจะเท่นะครับผมบอกเลยโคตรเท่โคตรได้โคตรโดนนะแถมยังมี skin รถอีกนะครับผมก็ประมาณนี้เลยมาสำหรับคนที่สนใจนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างตรงคอมเมนต์เลยนะครับผมพี่ปักหมุดไว้ให้นะโอเคเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับผมไปลุยกันเลยดีกว่านะครับผม ไม่ว่าจะเป็น ice wall หรือมีดนะครับผม ของช่วงนี้นะครับผมสำหรับท่าทางตรงนี้มีคนถามมาว่าได้วันไหนนะครับได้วันที่10นะเล่นครบ120นาทีนะครับผมก็จะได้นะครับผมโอเคไหมแล้วก็ส่วนทางด้านของพวกตัวละครฟรีนะครับตัวนี้จะมาที่10วันเดียวกับท่าทางนะครับผมก็จะเป็นตัวละครตัวใหม่ชุดใหม่นะครับผมอะไรประมาณนี้เลยแล้วก็นี่ปืน SVD เลยครับผมหรือดาคูนอฟก็ได้นะครับผมแล้วก็ skin รถด้วยแล้วก็มีส่วนหัวด้วยนะครับผมก็มาวันที่10บัตรสร้างห้องบ้าน บัตรสร้างห้องบัตรสร้างห้องนะครับผมเยอะแยะมากมายนะครับผมวันที่10เนาะโอเคนี่นะครับส่งท้าย5ปีนะครับผมซึ่งตัวนี้นะครับผมทำยังไงก็ได้ ฆ่าไปเลยนะครับผม20คนนะครับผมทุกอย่างก็จบนะครับผมก็ได้บัตรสร้างห้องครับแรนแล้วก็จะเป็นทางด้านรถสปอร์ตนะครับผมแล้วก็จะเป็นทางด้านของอะไรเอ่ยของ skin รถมอเตอร์ไซค์นะครับผมซึ่งพวกนี้นี่ง่ายๆเลย20คนพี่คิดว่าน้องๆที่ติดตามช่องพี่นี่โหดกันอยู่แล้วนะครับผมก็แค่20คนเองนะครับง่ายๆเลยนะครับผมมาดูนะครับผมส่วนทางด้านของตรงนี้นะครับผมนี่เลยนี่เป็นสีม่วงนะอย่าลืมมาทำกันนะครับผมของตรงนี้นะครับผมซื้อพี่เล่นเมื่อวาน20ตา30ตาทำไมมันไม่ได้สักทีวะซึ่งมันบั๊กอยู่นะครับผมและวันนี้ก็คือวันที่เท่าไหร่วันที่5แล้วนะครับผมซึ่งมันปลดบั๊กเรียบร้อยแล้วล่ะก็น่าจะได้แล้วนะครับผมบอกเลยโคตรมันนะครับผมมันจริงๆมันมากพี่ชอบเล่นมากเลยก็คือแบบมันสนุกมันตื่นเต้นดีนะครับผมคือเหมือนว่าคนที่เป็นดรอยอ่ะดรอยกับมนุษย์นะครับผมดรอยคือ Android ก็ได้อะเรียกคือหุ่นยนต์นะครับผมถ้ามันตีเราโดนโป๊ะเรากลายเป็นไวรัสก็คือกลายเป็นพวกมันเลยนะครับผมแต่เกิดเราเหลือ2คนสุดท้ายมันก็จะเท่ๆแบบนี้เลยนะครับผมดูเป็นตัวอย่างนี่นะครับพี่ขึ้นไปอยู่บนยอดนะครับผมนี่เป็นไงโอ้โหยิงแบบโคตรมันและเลือดเรามี 7,000 นะครับผมบอกเลยโคตรโหดโหดจริงนะครับผมดูดิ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 โหดูดิเนี่ยคือได้ปืน100นัดนะครับผมถ้าเกิดเราเหลือ2คนสุดท้ายนะครับผมแล้วที่เหลือเป็นรอยหมดนะครับผมหรือตัวพวกไวรัสนะครับผมก็คือเราจะเป็นอย่างเงี้ยโหมันไล่ฆ่าเพื่อนวะไม่ได้แล้วจังหวะนี้ก็คือเราต้องลงไปช่วยซะหน่อยนะลองไปเล่นดูนะครับผมเล่นโหมดนี้นะครับผมที่เป็นหุ่นยนต์เนี่ย ประมาณ6ตานะครับผมมันจะมันมากเลยนี่แล้วใส่ EP ไปด้วยเห็นปะไอ้มาดีมาดีเห็นปะสู้ได้นะครับผมตอนจบนะครับผมไม่อย่างนี้ต้องเปิดดิเห็นปะโคตรมันนี่เนี่ยพวกตัวกระจอกอย่างเงี้ยโหฟันทีเดียวตายนะครับผมโดนหัวดูดิเป็น double damage นะครับผมมีเคียวก็โคตรแรงนี่ตัวกระจอกกระจอกกระจอกโอ้ยจะตายว่ะพี่จะตายว่ะเลือดเฮ้ยเลือดเหลือ900เอาดีเอาดีเอาดียังไงยังไงเพื่อนก็โหดเหมือนกันนะน่ะเอาดีนี่เดี๋ยวต้องสุดท้ายแล้วไม่ไงเรียบร้อยนะครับผมเวลาหมดที5วิสุดท้ายน่าจะแพ้แล้วล่ะเขาอะ โอเคประมาณนี้เลยนะครับผมก็ น่าจะแพ้ละ น่าเรียบร้อยนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมทั้งหมด 6 ตานะครับผมไม่ว่าจะเป็นดรอยหรือมนุษย์ก็สนุกเหมือนกันนะครับผมมนุษย์ก็ยิงดรอยก็ไล่ฟาดนะครับผมแต่มันเสียอารมณ์ตรงแบบว่าเฮ้ยกูเป็นมนุษย์กูขึ้นมาอยู่กับมึงบนที่สูงมึงตีกูทำไมกลายเป็นดรอยอะไรประมาณนี้นะครับผมพี่เรียกดรอยนะครับผมดรอยหรือดรอปอะไรแบบ ก็ประมาณนี้โหมดอยู่ตรงนี้นะครับผมเล่นทั้งหมด 6 ตานะครับปลดบล็อกปลดแบนแล้วนะครับผมปลดบั๊กไปแล้วนะครับผมนี่เลย นี่ครับโหมดใหม่นะครับผมนี่เลย นี่ครับก็สามารถกดรับได้เลยดูเป็นตัวอย่างนะครับผมนี่เห็นปะกดรับได้เลยนะครับผมนี่ เรียบร้อยนะครับผมไม่มีอะไรมากมาย ก็ง่ายๆเลยนะครับผมเห็นปะชิวๆเลยสุดยอดไปเลยนะครับผมได้กันเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เป็น skin มีดนะครับผมมีดหัวตัดนะครับผมซึ่งเป็นพิกเซลนะครับผมบอกเลยโคตรจะดีนะครับผมก็มานี่เลยเดี๋ยวเราไปดูกันสักนิดนึงนะครับผมก็คือไปที่มีดนะครับผมนี่เดี๋ยวขอดูหน่อยนะดูนะแป๊บนึงนะครับผมแป๊บนึงนะครับผมนี่เลยนี่เลยตัวนี้เลยนะครับผมเห็นปะโคตรสวยบอกเลยสวยมากเห็นปะ เนี่ยเห็นปะสวยเป็นพิกเซลนะครับผมเล่นทั้งหมด6ตานะครับผมหูได้กันยกเซิร์ฟเลยนะก็อย่าลืมไปทำกันนะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับผมนี่คือ6วันสุดท้ายแล้วนะครับผมสำหรับคนที่กำลังทำเพชรสีม่วงนะครับผมเพชรสีม่วงตัวนี้นะครับผมแลกได้6วันสุดท้ายนะก็คืออยากได้แล้วก็เอาเลยนะครับผมก็เอาลิงก์มาใส่สลับไปไปสลับกันมาอะไรประมาณนี้แหละเล่นกับเพื่อนเล่นครบ20นาที18ตาอะไรประมาณนี้ โคตรง่ายบอกเลยง่ายที่สุดแล้วนะครับผมซึ่งเขาแจกเพชรสีม่วงตัวนี้ไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับผมก็คือเอาไปเติมไม่ต้องเติมคือเอาเพชรสีม่วงไปแลกไอเทมนะครับผมที่เราอยากได้นะครับผมชิ้นต่อไปพี่แลกบาเลตไอบอลมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมท่าทางแลกกระจายเสด็จเลยนะครับผมแต่นี่ชิ้นสุดท้ายพี่คิดว่าพี่น่าจะได้แลกพี่ติ๊กนะครับผมเพราะผมขาวโคตรจะเงางามนะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับผมก็ผมตัวนี้โคตรสวยเลยนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้เลยนะครับผม เห็นป่ะสวยๆอย่างนี้เลยนะครับผมมาต่อไปไอเทมฟรีชิ้นสุดท้ายคืออะไรนะครับผมก็จะเป็นทางด้านของ Ice Wall ฉลองครบรอบ 5 ปีนะครับผม เราไปดูกันนะครับผมให้เรากดเข้าไปตรงที่กิจกรรมเลข 5 นะครับผมกดเบาะเข้าไปเลยนะครับผมให้มันดังเบาะนะครับผมกดเข้าไปแล้วนะครับผมเราก็เลื่อนไปตรง Memory นะครับผม Memory Capsule นะครับผมซึ่งง่ายๆเลยก็คือปลดล็อกชิ้นแรกเป็นโคโน่ชิ้น2เป็นคอปบ้าชิ้นที่3นี่ Free Fire World Series ชิ้นที่4นี่4จตุรเทพนะครับชิ้นที่5นี่น่าจะเป็นทางด้านของ Full Face นะครับผมก็คือเป็นตารางกิจกรรมทั้งหมด ที่ผ่านมาของ Free Fire ทั้ง 5 ปีนั่นเองนะครับผม ก็ประมาณนี้เลยครั้งแรกโคโน่เลยนะครับผมยิ่งใหญ่อลังการนะครับผมคอบราแล้วก็มา Free Fire World Series แล้วก็ Full Face นะครับผมแล้วก็ ทางด้านของ Booyah Day แล้วก็ นิคมโลกร้างนะครับผมหรือไอ้เกาะใหม่นะครับนี่ก็ได้วอลนี้ฟรียกเซิร์ฟนะครับผมบอกเลยห้ามพลาดนะครับผมอยู่ช่องที่2นะครับผมง่ายๆเลยนะก็ประมาณนี้เลยอย่าลืมรับกันนะครับผมของฟรีนะครับผมเดี๋ยวจะสิ้นสุดกิจกรรมแล้วนะครับผมทางด้านของ ฟรีฟายฉลองครบรอบ 5 ปีนะครับผมซึ่งกิจกรรมโคตรจะง่ายนะครับผมทุกคนไม่งงก็โอเคแล้วนะครับผมเขาก็ทำมา easy easy ให้เราเล่นนะครับผมกิจกรรมก็แบบอาจจะซับซ้อนนิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อยนะครับผมไม่มีกิจกรรมก็ไม่สนุกใช่ไหมลงไปยิงกันซื่อๆใช่ไหมก็ประมาณนี้เลยฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมเจอคลิปต่อไปสำหรับคนที่หาเงินเติมเกมลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับผมบ๊ายบายเจอกันครับผม บ๊ายบายครับผม